สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ ในการพับกระดาษนะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะครับ ผมก็จะมาพับกระดาษเป็นรูปเต่านะครับ นี่ครับเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งสองด้านนะครับ ครั้งนี้เราก็จะมาใช้ เป็นกระดาษ สิบห้าคูณสิบห้า เซนติเมตรเหมือนเดิมนะครับ มาครับ เรามาดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกนะครับ ให้นำมุมบนขวานะครับ พับลงมาตรงมุมล่างซ้ายนะครับ แบบนี้ครับ นะครับ แล้วกางออกนะครับ เสร็จแล้วพับ มุมมุมบนซ้ายนะครับ ลงมามุมล่างขวานะครับ แบบนี้ครับ แล้วกางออกครับ ก็จะได้เป็น รอยพับเป็นรูป X นะครับ เสร็จแล้วนำมุมบนขวานะครับ พับลงมามุมบนซ้ายนะครับ เอ้ยมุมล่างขอโทษครับ มุมล่างซ้ายนะครับ แต่ว่าไม่ต้องถึงสุดขอบนะครับ เหลือนิดนึงนะครับ อย่างนี้นะครับ แบบนี้ครับ เสร็จแล้วพับมุมบนซ้ายนะครับ ลงมามุมล่างขวานะครับ จะได้เป็นรูปอย่างนี้นะครับ เสร็จแล้ว นำ ด้านล่าง นำสะมุมซ้ายด้านล่างนะครับ พับขึ้นไปให้คล้ายๆหัวตะของเต่านะครับ นี่ครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วพับกลับมานะครับ แล้วกาง แล้วกางออกให้เป็นรูปแบบนี้นะครับ เทคนิคในการพับหัวเต่าเนี่ยก็คือ ดันสามเหลี่ยมขึ้นมานะครับ แล้วพับทั้งสองด้านทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ พับกลับ พับไปด้านหลังนะครับ อย่างนี้นะครับ ก็จะได้เป็นรูปหัวเต่าแล้วครับ เสร็จแล้วเราก็ ทุกคนก็สามารถตกแต่งโดยการ เติมลงตา ลงลาย เต่าได้นะครับ ทั้งสองด้าน นี่นะครับ แบบนี้ครับ นะครับ บางคนอาจจะทำ ด้านเดียวนะครับ หรือว่าจะทำสองด้านก็คืออีกด้านหนึ่งก็ได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ในการพับเป็นเต่านะครับ คุณพ่อคุณแม่ก็ท่านใดก็สามารถ นำการพับกระดาษนี้นะครับ เป็นรูปกระต่ายแล้วก็เต่านะครับ แต่งนิทานแล้วก็ให้เด็กๆต่อนิทานแล้วทำเป็นภาพไปด้วยนะครับ ช่วยเสริมทำทำให้เด็กช่วยเสริมสร้าง จินตนาการได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ